สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่องฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะคะ วันนี้ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์จะพาทุกท่านมารับชม น้องวัวในฟาร์มกันนะคะ หลังจากที่ ฝนตกหนัก น้ำท่วมคอกทำให้น้องวัวทั้งหลายต้องมาอยู่บริเวณริมทะเลนะคะ เพื่อป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยนะคะ เนื่องจาก น้ำขัง ท่วมคอกค่ะ ไม่สามารถให้น้องวัวทั้งหลายอยู่ในบริเวณคอกได้นะคะ เราจึงพาน้องวัวมา อยู่บริเวณริมทะเลนะคะ เป็นทรายดินทรายนะคะ บริเวณริมชายทะเลก็จะเป็นดินทราย ซึ่งไม่เป็นใช่ซึ่งไม่ใช่เป็นดินโคลนนะคะ ถ้าน้องวัวอยู่บริเวณที่เป็นดินโคลนเยอะๆ เท้าอาจจะเปื่อยได้ค่ะ อันเป็นเกิดจากโรคระบาดปากเท้าเปื่อยนั่นเองค่ะ เราจึงต้องพาน้องวัวหนี น้ำหนีโคลนสิ่งสกปรกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น้องสายชนกับสายทานนะคะ อยู่ริมทะเลนะคะ นี่ค่ะบริเวณรอบๆ พาน้องวัวหนีน้ำนะคะ บรรยากาศริมทะเลค่ะ ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์ก็พาทุกๆท่าน มาชมน้องวัวนะคะ ที่หนีน้ำท่วมมานะคะ ก็จบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่รับชมรับฟังคลิปของฟาร์มวัวน้องกีต้าร์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ